วันนี้หน้าประตูโรงเรียนนะครับ ก็เป็นครั้งที่2นะครับสัปดาห์ที่ 2 ของการเปิดเรียนนะครับ วันนี้เราจะไปพบกับ นะครับผู้ขับรถรับส่งนักเรียนนะครับ เราก็จะแจกมาตรการการรับส่งนักเรียนห่างไกลจากโควิดนะครับ ว่าต้องมีมาตรการในการคัดกรองวัดอุณหภูมินะครับ มีการสวมหน้ากากนะครับ จัดให้มีแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ หรือมีการลงทะเบียนปฏิบัติการควบคุมของศูนย์นะครับทำความสะอาดรถก่อนขึ้นและลงนะครับ เราก็จะแจกเอกสารนี้ไปยังคนขับรถที่มาส่ง นักเรียนของเรานะครับ ซึ่งเราก็ได้ แจกเอกสารไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนเปิดเรียนแล้วก็ได้ทำการแนะนำไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเน้นย้ำนะครับ โดยจะให้คุณครูเวรนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ในการ ตรวจสอบแล้วก็ดูความเรียบร้อยในการ ขึ้นรถนะครับ รับส่งนะครับ เข้ามาโรงเรียนนะครับ ก็จะยิงชัยชนะนะครับ ก่อนเข้าโรงเรียนทุกครั้งนะครับ ทุกคนนะครับ แจกเอกสารนะครับให้ คนขับรถนะครับ แล้วก็ชี้แจงว่ามาตรการ ของโรงเรียนมีแบบไหนบ้างนะครับ ให้ ผู้ขับรถโดยสารนะครับ เรา ให้ปฏิบัติให้เคร่งครัดนะครับ เราก็จะแจ้งทุกคนนะครับ มาตรการนะครับ แจ้งมาตรการให้ ผู้ขับรถรับส่งนักเรียนนะครับ ทุกคนนะครับ ให้ปฏิบัติให้เคร่งครัดนะครับ
แล้วก็มีการทำความสะอาด แต่ละรอบ ที่แล้วก็จำนวนนักเรียน
มาตรการในการขึ้นและลงรถโดยสารนะครับ ก่อนและขึ้นทุกครั้งนะครับ ก็จะมีนะครับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ มีวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นและลงรถทุกครั้งนะครับ แล้วพอนักเรียนลงรถเสร็จนะครับ คนขับรถ รับส่งนักเรียนก็จะทำความสะอาดรถทุกครั้งนะครับ ทั้งก่อนขึ้นและหลังลงนะครับ รถทุกคันนะครับ ที่รับส่งนักเรียนโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีนะครับ ก็จะปฏิบัติแบบนี้ทุกคันนะครับ ทุกคันนะครับ
36.2